สำหรับวันนี้นะคะทางเว็บ hydrobox.com นะคะ เราจะมารีวิวชุด 2,000 นะคะ เป็นระบบน้ำวนนะคะ ซึ่งก็เป็นการประกอบครั้งแรกเหมือนกัน ก็คิดว่าไม่น่าจะยากสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการจะปลูกผักทานเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าภายในชุด 2,000 เนี่ยมีอะไรบ้าง กล่องเนี้ยก็จะเป็นกล่องของระบบท่อนะคะ แล้วเราก็มันมีอุปกรณ์ในกล่องดำเนาะ ซึ่งชุดนี้จะมีของส่งไปให้2ชุดนะคะ เป็นกล่อง2กล่องเนาะ กล่องแรกนะคะ กล่องดำก็จะมีอันหนึ่งก็จะเป็นมอเตอร์สำหรับน้ำวนนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยสูตร AB มีเพอร์ไลท์ แล้วก็มี ถ้วยเขียวนะคะถ้วยปลูกผักสีเขียว แล้วก็มีถ้วยปลูกผักสีดำ แล้วก็มีฟองน้ำสำหรับปลูกผัก เนี่ยมีถาด สำหรับปลูกผักนะคะ แล้วก็มีไซลิงสำหรับใช้ ดูดปุ๋ยเนาะมันเป็นดูดปุ๋ย แล้วก็มี เมล็ดผัก แล้วก็มีสายรัดท่อนะคะ เวลาประกอบเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีคู่มือ ซึ่งจะเป็นคู่มือที่บอกหมดเลยว่าประกอบยังไง ปลูกยังไง แค่มีคู่มือเนี้ยเราก็สามารถทำได้แล้วนะคะ